ครับ ราคาสำหรับวันนี้นะครับที่ผมโทรถามไปนะครับ ก็ แพะขุนชั่งกิโลนะครับไม่เกิน17กิโลเนี่ยให้100บาทนะครับแล้วก็ สำหรับ แพะที่น้ำหนักเกิน17กิโลไปก็ตีราคาเหลือแค่80บาทนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเราก็ต้องทำใจนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะเกือบ2ปีนะครับที่เรามีสถานการณ์เกี่ยวกับโรค โควิด -19 นะครับโควิด -19 เนี่ย พ่อค้าเขาก็ซื้อตุนสะสมไว้นะครับ อย่างเช่นบ้านผมนะครับ ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยพ่อค้าเขาก็ ซื้อเข้าอย่างเดียวนะครับซื้อตามขนาดและก็ราคานะครับที่พอช่วยเหลือเกษตรกรได้เราก็ต้องเข้าใจเขานะครับ พอเขาซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยเขาระบายไม่ออก มันก็จมทุนนะครับง่ายๆก็คือมันจมทุน มันก็ไม่ได้ระบายออกไปเนาะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ดี แพะก็ไม่ได้ไปไหนครับก็กินอาหารอยู่ที่เขาเราก็ต้องเข้าใจนะครับในเมื่อราคามันตกลงมา เราต้องทำใจครับ แต่นะครับราคาตกมันมีข้อดีนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ดียังไงนะครับเพราะว่าที่ผมคิดเนี่ยข้อดีของตอนนี้ก็คือ หลายๆฟาร์มหลายๆที่นะครับเริ่มโละแพะนะครับเริ่มจะเลิกเลี้ยงไม่เลี้ยงละเลี้ยงไม่ไหวครับเพราะว่าราคามันถูก จาก140 150เหลือ100บาทเนี่ยมัน ราคามันถูกไปนะครับ บางคนเขาบอกว่ามันไม่ไหว แต่ถ้าเราคิดกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อ ประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับแพะราคา60 บาทเองครับ ซื้อขายอยู่ที่แพะชั่งกิโลอยู่ที่60 บาทนะครับเขายังอยู่ได้ครับ แล้วมาช่วงนี้เนี่ยราคามัน drop ลงไปนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ drop เพราะว่า มันขายไม่ได้มัน drop เพราะว่าเรามีสถานการณ์นะครับ การระบายออกมันเลยช้านะครับ มันเลยเป็นช่วงที่ คนคิดจะเลิกเลี้ยงเยอะนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีของเรานะครับสำหรับ ใครที่มีทุนนะครับสามารถที่จะซื้อมา สะสมได้นะครับมีทุนมีอาหารให้ครับมีพื้นที่นะครับ ช่วงนี้คือราคาถูกมากนะครับสำหรับคนที่เขาจะเลิกเลี้ยงนะครับ ขายยกฟาร์มนี่ไม่กี่บาทครับ 30-40 ตัวนี่ราคาไม่กี่บาทตกเฉลี่ยแล้วประมาณตัวละ 3,000 บางที่ไม่ถึง 3,000 ด้วยนะครับก็ถ้าเราอยาก เลี้ยงแพะอยากเก็บแพะช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับแพะราคาไม่สูงมากนะครับ ก็อยากให้เพื่อนดูนะครับว่าตัวไหนที่ จะได้โลละ100นะครับตรงนี้ผมมีอยู่2ตัวนะครับ ที่คิดจะขาย ก็บอกให้พ่อค้าเข้ามาเอาละ นะครับข้างตัวใหญ่นะครับสีขาวนะครับ นี่ครับน้ำหนักไม่เกิน17กิโลนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ นี่คือ17โลนี่แพะผู้นะครับ แพะขุนเนื้อ ขุนชั่งกิโลนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ก่อนช่วงปีใหม่นะครับมาอัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้ รับรู้รับทราบรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แพะบ้านสวนนะครับบ้านสวนมีตังนะครับการเกษตรแบบผสมผสานนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสวนมีตังของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ